สวัสดีครับลุงน้อยอสังหา ตอนนี้อยู่ที่ บ้านเกาะกระตอ ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ด้านซ้ายมือ เป็นด้านข้างของชลพฤกษ์รีสอร์ทนะครับ และภาพที่ไกลๆอยู่ด้านหลังนะ เป็นบ้านของ ลูกค้าที่ซื้อที่ดินไปแล้ว และปลูก บ้านแล้วตรงนั้นที่ดินทั้งหมด4ไร่ ปลูกบ้านกัน3หลังยังเหลืออีก2แปลงที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับตรงนั้น ครับที่ดินที่จะขายก็คือ อยู่ลึกเข้าไปนะครับวันนี้อากาศดีมาก ครับมองเห็นภูเขา บริเวณนั้นก็คือบริเวณโรงเรียนเตรียมทหาร และทางขวามือก็เป็นโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เลี้ยวเข้าตรง ชลพฤกษ์รีสอร์ท ชลพฤกษ์รีสอร์ทนี้ก็จะอยู่ก่อนถึงนครนายก ประมาณ10กิโลครับ ง่ายๆถ้าท่านเดินทางจาก กรุงเทพเส้นรังสิตนครนายก นะครับ มาถึงองครักษ์ แล้วก็ตรงไป แยกบางอ้อ แยกบางอ้อก็คือแยกที่เลี้ยวซ้าย ไปอำเภอบ้านนา เลี้ยวขวา ไปบางอ้อเขาเรียกแยกบางอ้อนะครับตรงนี้ จากแยกนี้ตรงไปนครนายก จะมาถึงที่ดินเนี่ยจากแยกบางอ้อ จะมาถึงแยกเข้าที่ดินประมาณ6กิโล สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆถ้าท่าน ถึงแยกบางอ้อแล้วก็ ขับรถไปเรื่อยๆประมาณ6กิโลต่างจังหวัดรถไม่ติดนะแป๊บเดียว สังเกตทางด้านขวามือ จะเห็นธงชาติ ผืนใหญ่สูงเด่น เป็นสง่า ตรงนั้นเป็นที่ทำการของรัฐบาลก็คือ ศาลนครนายกนะครับ พอถึงศาลนครนายก เรามองทางซ้ายมือ จะเห็นสะพานข้ามคลอง เนื่องจากเส้นรังสิตนครนายกฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นคลองนะครับ มีสะพานข้ามคลองสะพานแรกยังไม่ต้องสนใจ ถัดจากสะพานแรกไปสักประมาณ น่าจะประมาณสัก2กิโลนะครับ ก็จะถึงสะพานที่2สะพานที่2นี่ก็เลี้ยวซ้ายเลย มันจะเข้าชลพฤกษ์รีสอร์ท เนี่ยเส้นนี้เข้าเส้นเดียวกัน หลังจากข้ามสะพานไปแล้ว ประมาณ100 เมตรจะเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าชลพฤกษ์ของเราไม่ต้องเลี้ยวครับเราวิ่งตรงไปอีกประมาณ1กิโลเมตรนะครับ แล้วไปถึง สังเกตมันจะมีซอย ทางด้านซ้ายมือ ที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ ตั้งแต่เสาไฟฟ้ามานะครับ แล้วไปถึงเสาไฟฟ้าด้านหลังโน้น เป็นแปลงที่จัดขายไปแล้วนะครับ ตรงนี้1 ไร่ 1 งาน70 ตารางวาเหมือนกันครับ ผู้ซื้อ รายแรกที่มาซื้อ2แปลงเลยครับ ซื้อเสร็จแล้วถม นะถมเท่ากับถนนนี้ กว้าง6 เมตรนะครับ กว้าง6 เมตร แปลงแรกนี่ หน้ากว้างมากครับ40 กว่าเมตร ส่วนแปลงที่2นี่32 เมตร เนื่องจากว่าแปลงแรกทางปลายน่าจะเล็ก นะปลายแคบหน้ากว้าง ถนนก็อย่างที่เห็นครับ เป็นถนน เขาเรียกวัสดุอย่างนี้เรียก อะไรเป็นหินอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือมันจะมีคุณสมบัติ จะช่วยให้ ถนนแข็ง เวลาฝนตกมันก็จะไม่หล่มไม่จม นะรถวิ่งได้สบายนะ ใหม่ๆอาจจะไม่สวยครับ พอนานวันไปก็จะเรียบนะมีใช้ก็เยอะครับแถบนี้ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่3นะครับแปลงที่3 1 ไร่ 1 งาน70 ตารางวาเหมือนกันครับ ขายไปแล้วครับ ผู้ซื้อแล้วถมเลยครับ แถวนี้ถมที่ยังถูกนะครับ ตรงนี้น่าจะ สูง1 เมตร ไร่ละประมาณ 220,000 แต่ผมได้ราคามาใหม่เลยครับวันนี้ได้ราคามาใหม่ ถ้าแถวนี้จะถมนะครับ พื้นที่1 ไร่สูง1 เมตร แค่ 200,000 ครับ เพราะเนื่องจากข้างในเนี่ยในแปลงที่ดินเรา กำลังจะเปิดบ่อดินครับ คิดว่าจะดำเนินกิจการได้เร็วๆนี้ครับ แปลงที่ดินที่จะขายก็เอาตรงนี้เลยครับ เริ่มจากแปลงที่ถมนี้นะครับต่อจากแปลงที่ถมแปลงแรก ครับจะเป็นท้องนาเก่าครับ สูง ถนนนี่สูงจากท้องนาประมาณ50 เซนติเมตรนะครับ แปลงแรกนี้ก็จะไปถึง บริเวณท่อ PVC เขียวๆนะครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้อีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่นอน ชัดเจนนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็โน่นละบริเวณต้นไม้สูงๆครับข้างหลัง แปลงนี้เป็นแปลงที่3นะครับจาก ที่ขายไปแล้ว เป็นแปลงที่4ครับไม่ใช่แปลงที่3เราขายไปแล้ว3แปลง แปลงนี้เป็นแปลงที่4แปลงที่4นี้หน้ากว้าง29เมตรเศษเกือบ30เมตรนะครับ ลึกไป75เมตร ลึกไปถึงด้านหลัง75เมตรครับ หน้าติดถนนสาธารณะกว้าง6เมตร ถนนนี้ยกให้เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับ การจะปรับปรุงต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอบต.ส่วนแปลงที่2ครับจะเริ่มจากตรงนี้ตรงท่อ PVC นี่เลยครับมีหลักหมุดอยู่ ตรงท่อ PVC สีฟ้านี่แหละครับ แปลงนี้ความกว้าง ของที่ดินก็ 29 เมตรเศษๆครับเกือบ30 เมตร 29.734 ถ้าจะเอาละเอียดเลยนะครับ 29.734 ความลึก 76 เมตร ลึกมากนะครับ76 เมตร เนื่องจากฝนตกนะครับก็มีน้ำขังอยู่เล็กน้อยนะ อย่างนี้29 เมตรนี่ก็ลึกเหมือนกันนะครับ